ครับ สวัสดีครับ
ค่ะลุงโค้ชหรือเปล่าคะ
ครับผม
ฮัลโหล
ครับ ลุงโค้ชครับ
ค่ะพอดีกล้าโทรมา <laughs> อายมานานค่ะลุง
อายทำไม โอ้
พอดีพอดีว่าว่าจะถามลุงโค้ชเรื่องการเพิ่มน้ำหนักเพิ่มกล้ามเนื้อค่ะคือ
ครับ
นกนกจะเป็นคนออกกำลังกายมาประมาณสักสี่ห้าปีแล้วค่ะ
ครับ
ก็เดาทางไปเรื่อยอะค่ะดูตาม YouTube อะไรอย่างเงี้ยบ้างแล้วก็มาดูของลุงโค้ชเนี่ยค่ะประจำก็น้ำหนักมันก็ลงค่ะลงนกอ่าบอกบอกไว้ก่อนนะคะนกนกเป็นคนผอมค่ะ
ครับ ครับ
ผอมผอมแล้วน้ำหนัก
สูง สูงเท่าไหร่ครับ
สูงร้อยห้าสิบเก้าน้ำหนักสี่สิบหกค่ะ
โอ้ผอมไปนิดนึงเนาะ
ค่ะคือแต่ก่อนน้ำหนักสี่สิบเจ็ดสี่สิบแปดแล้วก็ออกกำลังกายแล้วมันพยายามที่จะเพิ่มกล้ามเนื้อมันไม่เพิ่มมีแต่น้ำหนักจะลงอะค่ะคือติดปัญหาตรงเนี้ยค่ะอยากจะให้ลุงโค้ชแนะนำอะค่ะ
สี่สิบหก อืม เมื่อก่อนผมก็มีปัญหานี้เหมือนกัน <laughs> ยิ่งเล่น
ต้องต้องยังไงคะ
ยิ่งเล่นน้ำหนักยิ่งลง
ใช่ใช่ค่ะคือตอนนี้คืออยากมีกล้ามเนื้อ
อือฮึ
ที่ชัดแล้วก็มีน้ำหนักเพิ่มขึ้นแล้วดูตัวใหญ่ขึ้นไม่ใช่ตัวผอมเหมือนปัจจุบันปัจจุบันเนี้ยค่ะ
ครับ คุณนกออกกำลังกายยังไงบ้างครับหาเล่าก่อน เดี๋ยวค่อยไปถามอาหาร
ก็ช่วงเช้าช่วงเช้าสักประมาณหกโมงเช้านะคะก็จะวิ่งวิ่งก็เอาแค่วันละสามกิโลค่ะมีมีเวลาแค่นี้
ครับ
วันวันละสามกิโลแล้วทีนี้ช่วงเย็นช่วงเย็นก็จะทำ bodyweight อะค่ะบางวันก็จะจะจะแบ่งอาทิตย์หนึ่งก็จะกล้ามท้องเนี่ยจะเกือบทุกวัน
ครับ ดีครับ
ค่ะแล้วก็ก้นเนี้ยอาทิตย์ละสองวันขาก็อาทิตย์ละสามวัน
ครับ ครับ
แล้วก็แขนนี่
อันนี้คือ body weight ใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะก็ส่วนมากก็
ครับ
bodyweight แล้วก็ก็จะเป็นอะไรนะคะที่ดูใน YouTube อะค่ะที่เขาเรียกว่าอะไรนะ เอ บี เอส อะค่ะ
เอบีเอส
พวก กลางๆค่ะพวกพวกที่แบบจัมแจ็คอะไรอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยค่ะพวกที่
อ๋อ อันนี้ก็คือเป็น body weight เหมือนกันเขาเรียก body weight ครับ
ค่ะค่ะน้องก็จะทำประมาณนั้นนะคะ
อันนี้มัน กึ่งกึ่ง cardio ถ้าถ้าคุณนกออกแบบนี้น้ำหนักไม่ขึ้นแน่นอน แล้วก็กล้ามเนื้อไม่เพิ่มครับ
อ๋อค่ะคือมามาไม่ถูกทางเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่
ตามที่จุดประสงค์ตัวเองอยากได้อะ
ใช่ครับ ใช่ครับ คือตอนนี้นะ คุณนกต้องปรับวิธีออกกำลังกายก็คือ ตอนเช้าไม่ต้องวิ่งละ ตอนเช้าให้เล่นกล้ามท้อง
ค่ะ อ๋อ
ขอแค่สามสิบนาทีพอ
สามสิบนาทีคือเล่นทุกท่าไหมคะหรือว่าวันละสามสี่ท่า
จริงๆอ่ะ จริงๆอ่ะผมผมอยากให้เน้นก็คือเมื่อกี้อธิบายคนก่อนหน้านี้นะครับคุณเกษรไปว่าโอเค เล่นท้องล่างสามท่าท่าละสี่เซตก็เป็นสิบสองเซตละ
ค่ะ
ถ้าอยากจะเน้นมากกว่านั้นก็คือเล่นเป็นห้าเซตไปเลยก็สิบห้าเซตไปเลย สิบหกเซตสิบหกเซตไปเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อก็คือ
เล่นท้องวันนี้เล่นท้องล่างสามท่าพรุ่งนี้เล่นท้องกลางสามท่าวันต่อไปเล่นท้องข้างสามท่าวันต่อไปเล่นท้องบนสามท่าแล้ววนกลับมาที่ท้องล่างอย่างนี้
อ๋อค่ะแล้วแล้วอ่าขาก้นแขนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอาไปไว้ตอนเย็น
อ๋อช่วงเช้าก็จะเป็นหน้าท้องอย่างเดียวเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับเอาไปไว้ตอนเย็น หรือ
อ๋อ
หรือหรือ จุดที่จุดที่คุณนกไม่เน้นมากอย่างหัวไหล่กับต้นแขน สลับมาเล่นตอนเช้าวันหนึ่งก็ได้
อ๋อค่ะ
เล่นท้องล่างหนึ่งวันเล่นท้องกลางหนึ่งวันเล่นหัวไหล่กับแขนหนึ่งวันแล้วค่อยกลับไปท้องข้างและท้องบน แล้วกลับมาที่หัวไหล่กับแขนอะไรอย่างนี้
อ๋อค่ะคือตอนนี้คือน้องน้องไม่ต้อง
ส่วน
cardio ใช่ไหมคะ
เออผมคิดว่า พวกจัมแจ็คพวกอะไรนั้นมันก็กึ่ง cardio อยู่แล้ว
อ๋อ
นึกออกป่ะครับ
ค่ะค่ะ
โอเคถ้าอย่างนั้นนะ ผมแนะนำว่า อย่างคุณนกเนี่ยอยากจะสร้างกล้ามเนื้อเนี่ยจำเป็นต้องมีน้ำหนักนิดนึงนะครับในการถือ ในเวลาเล่น
ค่ะ
ถือดัมเบล
อย่าง เล่นขาอย่างเงี้ยต้องถือดัมเบลด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับอาจจะแบกไว้บนบ่าอาจจะถือไว้ตรงอ่ารอบๆหน้าอก หรืออาจจะหิ้วไว้แถวแถวรอบเอวอะไรอย่างนี้ก็ได้ครับ
อ๋อค่ะค่ะโอเค
อันนี้คือคือจำเป็นเลยแล้วก็เล่นเป็นท่าเล่นเป็นเซตสมมุตินะครับสมมุติว่าวันนี้ คุณนก เล่น
ค่ะ
เล่นก้น นะครับเล่นก้นทั้งหมดหกท่า จะต้อง เป็นหกท่าเนี้ยเล่นสี่เซตอะไรเงี้ยมันต้องย้ำย้ำย้ำอย่างนี้เลยไม่สามารถไปเล่นก้นแล้วไปไปจ้ำแจ็คสลับกันอย่างนี้ไม่สามารถทำได้
อ๋อถ้าถ้าทำแบบนั้นคือยิ่งเล่นยิ่งผอมใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ของคุณนกเนี่ยต้องเล่น ต้องให้ heart rate ไม่สูงมากเวลาเล่นต้องเล่นแบบ
ค่ะ
อ่าเหมือนผู้ชายเล่นสร้างกล้ามเลยเหมือนผู้ชายเล่นสร้างกล้ามเนื้อเลย
อ๋อไม่ไม่จำเป็นต้องเหนื่อยมากใช่ไหมคะ
ไม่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 
เพราะเท่าที่ทำมานี่คือ จะเอาให้เหนื่อยมากๆถึงคิดว่าถึงจะมันน่าจะถึงอะค่ะ
ถ้า ไม่ใช่ไม่ใช่ การสร้างกล้ามเนื้อให้ใหญ่ก็คือ มีวิธีเดียวน้ำหนักดัมเบลที่เราถืออยู่อะ
ค่ะ
น้ำหนักเปอร์เซ็นต์น้ำหนักจะต้องหนักพอที่จะไปทำทำให้กล้ามเซลล์กล้ามเนื้อมันแยกตัวจากกันก็เขาเรียกกล้ามเนื้อสึกหรอได้
อ๋ออย่างอย่างสมมุติว่านกนกจะวันนี้นกจะ
ถ้า
เล่นก้นใช่ไหมคะ
ครับ
จำเป็นไหมต้องมีอะไรนะกระสอบทรายที่เป็นตัวถ่วงน้ำหนักด้วยอะไรเงี้ย
จำเป็น ที่ข้อเท้าใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะใช่
ครับจำเป็นแล้วก็หรือมีมีดัมเบล มาช่วยมีน้ำหนักมาช่วยอ่ะมี wristband มาช่วยอะไรอย่างเงี้ยก็จะช่วยได้
อ๋อ ค่ะค่ะโอเคพอเข้าใจแล้วค่ะ
อ่าแล้วก็วันวันถัดไป
เพราะว่ารู้สึกว่า
เล่น
ค่ะ
วันถัดไปเล่นกล้ามเนื้อหลัง มันจะต้องเป็นกล้ามเนื้อหลัง ระหว่างสี่ท่าถึงหกท่าเลย ท่าละสามเซตหรือสี่เซต
ค่ะ
ใช่หลังด้านบนในหลังด้านข้าง หลังกลางหลังล่างมันจะต้องครบ
อ๋อต้องไล่แบบนี้ใช่ไหมคะคือวันนี้วันนี้ถ้าจะทำหลังอย่างเงี้ยต้องไล่ให้มัน
ใช่ครับ ก็คือหลังอย่างเดียวเลย
อ๋อค่ะเพราะเพราะรู้สึกว่าทุกวันนี้เล่นแบบ
ครับ
<laughs> เดี๋ยวก้นเดี๋ยวหลังเดี๋ยวแขนอย่างเงี้ยค่ะสลับกันอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยดูมัน
ในวันเดียวใช่ไหม
เป็นผู้ใหญ่เลยอ่ะ
ในวันเดียวใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะในใน
อันนั้น อันนั้นนะมันเหมาะสำหรับคนที่อยากจะลดน้ำหนักอยากจะ อ่าเล่น เขาเรียกว่า burn hiit แต่ว่าไม่มีเวลาก็คือเอาหลายๆท่ามารวมกันเล่นต่อเนื่องเล่นให้มันเหนื่อยเล่นให้หัวใจขึ้นสูงอันนั้นคือมันเป็น hiit burn ครับมันไม่ใช่บิว มันไม่ใช่บิวอย่างคุณนกเนี่ยต้องเล่นในวิธีบิวครับ
ค่ะ อ๋อค่ะแล้วในอาทิตย์หนึ่งเนี่ย ถ้าสมมติว่ามันมันมีตรงหน้าท้องนะคะโค้ชมันจะมีไขมันพอกอยู่นิดนึงคือมันเหมือนจะเห็นซิกแพคแล้วแต่มันไม่เห็นค่ะมันเห็นเป็นลางๆคือน้องอยากเอาตัวไขมันตัวเนี้ยออก
อย่าเพิ่งเอาออก
ตัวนี้ค่อย
อย่าเพิ่งเอาออกครับเชื่อผมเพราะคุณเนคุณนกน้ำหนักลงง่ายอยู่แล้วเดี๋ยวค่อยมา burn เต็มรูปแบบจริง
อ๋อเหมือนเหมือนที่คุยกับพี่ผู้ชายคนเมื่อกี้ใช่ไหมคะบอกว่า
ๆใช่ ใช่ครับใช่ใช่ใช่ก็คือถ้าคุณนกจะเอาไขมันหน้าท้องออกไปแล้วก็จะไปสร้างกล้ามเนื้อมันสวนกัน
อ๋อค่ะโอเค
<laughs> มันสวนกันมันสวนกัน
ก็คือต้องเราต้องสร้างกล้ามเนื้อให้มันไอ้นี่ก่อนใหญ่ก่อนใช่ไหมคะค่อยไปลีนออก
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อค่ะค่ะโอเค
ก็คือถ้าไม่อย่างนั้นอ่ะคุณคุณนกไม่สามารถจะสร้างกล้ามเนื้อได้ไงเพราะว่ามัน คือการเอาไขมันออกมันก็ต้องลีน ในระหว่างลีนนั้นก็จะไปสร้างกล้ามเนื้อมันมันมันสวนกันนะฮะมันสวนทางกัน
ค่ะเพราะตอนนี้คือที่ที่เครียดเครียดคือออกกำลังกายคือแบบยิ่งทำยิ่งผอมยิ่งเล็กลงก็เลยแบบมีมีบางช่วงที่หยุดหยุดแล้วกินกินให้ตัวเองบวมขึ้นแล้วค่อยมาทำใหม่ เหมือนเหมือนเริ่มต้นอย่างเงี้ยวนลูปอย่างเงี้ยตลอดค่ะลุงโค้ชคือมันมัน มันยังไม่ตอบโจทย์ตัวเองสักทีค่ะวันนี้เลยแบบเอาวะ
ไม่ต้องหยุดไม่ต้องหยุดไม่ต้องหยุดครับ แต่ว่าอันนี้คือออกกำลังกายที่บ้านใช่ไหมครับหรือว่าปกติไปยิมอยู่แล้ว
ค่ะ อ๋อที่บ้านค่ะที่บ้านก็จะมีเครื่องออกกำลังกายด้วยบางส่วนนะคะ
ว้าวถ้าอย่างนั้นไม่ยากเลยไม่ยากเลยนะครับ ฝาก คลิปคลิปที่เพจผมมันจะมีเยอะมากเลย ถ้าเล่นหัวไหล่ถ้าเล่นหลังนอกถ้าเล่นหลังในถ้าเล่น ต้นขาท่าเล่น มันหน้าแขนมันมีเยอะมากเลยครับลองเอาไปทำดูนะครับ
ค่ะได้ค่ะขอบคุณค่ะลุงโค้ช
นะครับ ให้เล่น
พอดีเห็น
ให้เล่นทีละท่าให้เล่นทีละกลุ่มกล้ามเนื้อในแต่ละวันไปนะครับ
เห็น อ๋อค่ะโอเคน่าจะมาถูกทางแล้วนะคะ
<laughs>
เพราะรู้สึกว่าหลงทางมันน่าจะปีหนึ่งแล้วค่ะลุงโค้ชที่เป็นอยู่อย่างเงี้ย
อืม คือไม่ใช่คุณนกคนเดียวนะครับคือถ้าเราไม่รู้เราก็ไม่รู้จริงๆเราก็เดาเอาเนาะ
คือแบบ